ฝากถึงทนวยท่านหนึ่ง ถ้าท่านยังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ ยังไม่เลิกสร้างศัตรูรอบตัวแบบนี้ ต่อให้ท่านมีเกราะเป็นเพชร มีรถถัง มีเครื่องบินไว้ป้องกันตัวเอง แต่ถ้าท่านยังคงทำแบบนี้อยู่ ท่านก็ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง ท่านจะต้องอยู่ด้วยความหวาดผวา ท่านอาจจะมั่นใจในสิ่งที่ผ่านมาว่าไม่มีใครล้มท่านได้ ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ใช่ครับ ที่ผ่านมาท่านรอดมาโดยตลอด ท่านเลยไม่กลัวใคร แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งท่านเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ หรือเจอคนที่เขาเหนือกว่าท่าน วันนั้นแหละครับ ท่านจะได้รู้สึก สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ
นะคุณจำไว้นะถ้าคุณไม่เลิกนิสัยแบบนี้ ให้ต่อให้คุณไปซื้อกันมาป้องกันตัวคุณต่อให้คุณมีรถถังต่อให้คุณมีเกราะเพชร ก็ไม่มีอะไรที่จะป้องกันคุณได้ถ้าคุณไม่เลิกสันดานแบบนี้ ผมจะบอกให้ ไม่มีอะไรที่จะป้องกันคุณได้เพราะศัตรูคุณจะรอบด้าน ศัตรูจะมาจากทุกทิศทุกทางคราวนี้อะไรก็ป้องกันคุณไม่อยู่ คุณจะอยู่อย่างหวาดผวานะเว้ยคุณจะอยู่อย่างไม่มีความสุขไปเสียเองอันนี้ผมผมสอนด้วยแบบความหวังดีนะ ผมพูดผิดไหมครับทุกคนทุกคนพิมพ์บอกผมหน่อยผมพูดผิดไหมครับ ผิดไหม เออ แล้วผมก็เชื่อนะผมบอกว่า คือมุมมองอ่ะ มุมมองนะ หลายคนวิเคราะห์ บอกว่า เนี่ยไอเด็กคนเนี้ย นะมาซัด โอ้ยมาแบบไม่รู้จักเลยเป็นจ้างมาแน่มานู่นมานี่แน่คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นนะถ้าน้องเขาบอกว่าส่วนตัวผมนะถ้าน้องเขามาเพราะเขารู้สึกว่าเห็นภาพคนขี่หมู เอาคุณเอาภาพแบบคนโพกหัวคล้ายมุสลิมไปขี่หมูแล้วไปโพสต์ลงโซเชียลแล้วน้องมันมาบอกว่า เนี่ย น้องมันรู้สึกว่าคุณอ่ะกำลัง กำลังไปแตะศาสนาอิสลาม แล้วคุณบอกว่าน้องเขามีคนจ้างมาคุณอย่าไปทำแบบนั้นนะ ส่วนตัวผมถามว่าการที่คุณพูดแบบนั้นน่ะ นะผมถามว่าการที่คุณพูดแบบนั้นนะคุณกำลังดูถูกเขาซ้ำหรือเปล่ากำลังดูถูกความเชื่อเขาซ้ำหรือเปล่า ถูกป่ะ วันนี้คุณอย่าไปโทษคนนั้นเป็นเพราะคนนี้คุณลองมองตัวเองแล้วตั้งคำถามว่าเป็นเพราะกูหรือเปล่าวะ ผมพูดถูกป่ะ ผมถามว่าวันนี้ถ้าน้องบอกว่าเอาก็ก็ก็มึงก็โพสเอาจริงนะพูดภาษาชาวบ้านอ่ะคุณก็โพสจริงๆอ่ะคุณก็โพสรูปนั้นลงไปจริงๆอ่ะแล้วภาพมันออกไปทั่วโซเชียลมันแพร่หลายไปหมดผมเห็นใน TikTok อ่ะคนดูเป็นล้านไอ้ภาพนี้ นะมันเยอะไปหมดอ่ะ มันมันไม่ work เลยอ่ะ นะครับ นะคือคุณต้องแบบ ปรับ นะครับเมื่อกี้มีใครบอกทนายพัฒน์อยากคุยด้วยเหรอ ฮะ มีป่ะ เห็นอยู่ นะ คือ อย่าอย่าคุณคุณแบบต้องลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อน นะ ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนอย่าไป ไปเลอะเทอะผมขอเลยอย่าไปเลอะเทอะนะครับนะ นะเอาเอามาดิก็ทนายพัฒน์เข้ามาได้นี่ถ้าทนายพัฒน์อยากคุยก็มาได้ดิ เออแล้วถ้าน้องนะผมบอกเลยนะผมมองนะส่วนตัวผมนะผมคิดนะ ผมมองว่า น้องมันก็แค่ โมโหอะสั่งสอนผมว่าถ้าคนมันจะเอาแบบเอาตายนะมันโดนหนักกว่านั้นแล้วผมว่ามันโดนลงไปลุมสกรรมแล้ว นะแต่วันนี้ผมบอกเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมพูดผมขอทวนอีกทีหนึ่ง นะ อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะคืออะไรรู้ไหม วันนี้คุณน่ะต้องต้องคิดให้ดีนะวันนี้มีน้องเขาออกมาคิดแบบนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะไปไปแตะในส่วนของศาสนาอิสลาม อันนี้คือน้องคนหนึ่งเขาเข้าใจแบบนี้แล้วผมเชื่อว่ามันจะมีอีกหลายคนที่เขาเข้าใจแบบนี้ ทุกคนว่าจะมีคนอื่นอีกไหมล่ะทุกคนจะมีคิดว่าคนอื่น จะคิดแบบนี้ไหมล่ะ ผมต้องกดเชิญยังไงอ๋อนี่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 เดี๋ยวผมกดเชิญนายพัฒน์เข้ามาอ่าโอเคสวัสดีทนายสวัสดีอ๋อทนายเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวถอดไวเลสแป๊บนึงอ๋อมันต้องถอดไวเลสกันแป๊บนึงนะทนายแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะต้องถอดไวเลสแป๊บนึง มันถึงจะได้ยินเสียงของไอ้นี่อ่าโอเคอ่าถอดแป๊บนึงนะ เดี๋ยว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  อ่าทนายได้ยินไหมทดสอบหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดเสียงแป๊บนึง อ่าโอเคมาทนายพัฒน์มาว่าเลยได้ยินสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่เป็นไรขออนุญาตถ่ายรูปนะเจอผมเจอคนดัง
อ่าได้ได้ ทนาย
ไม่ได้ว่าอะไรผมก็สัมภาษณ์พี่ธรรมราช
อ๋อเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ก็ไม่เป็นอะไรแกไม่ได้มีอะไรหรอก
อืม
ก็ถามหลายประเด็นแหละพี่ก็ถามหลายประเด็นเป็นห่วงประมาณว่าเป็นห่วงมากกว่าว่าโดนแบบนั้นเป็นไงบ้างแผลหายหรือยังกลัวโดนอีกไหม
อืม อืมอืม
กลัวโดนอีกไหมกลัวโดนซ้ำอีกไหมแกก็เป็นห่วงแกนู่นไปห่วงพี่เดชาหนุ่นกุ๊กกูหนุ่น
อืมอืม
เพราะว่าอย่างพี่เดชาอายุเยอะถ้าโดนไปแล้วจะหนักไงเขาบอกอย่างนั้น
ครับ อ่ะ ผมไอ้ไอ้นี่ผมผมพูดผมพูดแบบจริงๆนะพูดแบบแบบลูกผู้ชายนะผมผมอยู่ในแบบวงการนี้แล้วผมแบบเป็นคนหนึ่งที่ผมอาจจะแบบผมคุยกับทุกคนเลยนะแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไปร่วมงานกับทุกคนผมอาจจะแบบเจอกันคือบางทีอ่ะนะ
ครับผม
ไอ
ครับ
ไอปัญหามันก็จะเกิดจากการที่แบบกันแน่กันแหนกันไปอ่ะกันแน่กันแหนกันไปกันแน่กันแหนกันมาสุดท้ายมันก็ลามไปเรื่อยๆเปิดศึกเปิดศัตรูกันไปรอบด้านมันก็ไม่มีประโยชน์นะผมมองว่านะมันอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดศัตรูได้อ่ะอะไรที่มันเลี่ยงได้ก็เดี๋ยวผมพูดได้แบบความหวังดีนะก็อยากให้ทุกคนเลี่ยงๆกันนะผม
ที่จริงอ่ะผมก็มองอย่างเงี้ยพี่คือคืออย่างพี่อ่าอย่างคนในวงการผมก็รู้บ้างนะแต่ผมอาจจะไม่สนิทมากอาจจะเป็นน้องเล็กที่แบบนี่แต่ว่าอย่างพี่ธรรมราชเนี่ยผมก็เคยว่าความกันสามสี่เรื่องมาก่อนแต่ถามว่าเขาก็เป็นแบบนั้นแหละอาจจะมีมุมดื้อๆนิดนึงแต่ผมก็เลยมองว่าทำไมไม่มีพื้นที่กลางในการคุยมันคุยไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรองงมากเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืม คุยคุยคุยกับใครเรื่องอะไรนะ
คุยกับพี่ธรรมราช
ใครใครต้องไปคุย
ก็นั่นแหละผมทำไมมัน
<laughs> คือ
ปัญหาจุดเชื่อมอะไรกันไม่ได้อะ
อืม
งงเหมือนกันนะงงเหมือนกันเออผมก็ถามเมื่อวานที่ผมถามพี่ต้นอ้อไปพี่ต้นอ้อก็ก็มาก็ไม่ได้คุยอ่ะมาก็ซักคดีกันด่ากันนัวอย่างเดียวไม่ไม่มีคุยเลย
เหรอ คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ไปแตะใครก่อนเลยนะทนายพัฒน์ก็จะเห็นนะผมก็เป็นสายช่วยอย่างเดียวผมเป็นนักช่วยผมไม่ใช่นักแฉผมก็จะเป็นคนแบบผมก็ช่วยไปเรื่อยๆของผมเงี้ยก็ไม่ค่อยไปแตะใครจะไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ผสมลงแล้วก็ไม่ไม่ไปซ้ำใคร นะคือคือถ้า
อืมอืม จบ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 ครับ
ถ้าใครไม่ ผมเป็นคนหนึ่งที่ใส่คือใครไม่แตะผมก่อนเนี่ยผมจะไม่แตะเขาเลย
ครับ
อ่าผมจะไม่แตะเลยถึงมันจะโดนทัวร์ลงอยู่ก็ตามเพราะผมก็จะทำเคสของผมไปเรื่อยๆนะคือแต่แต่ถ้าบางทีเนี่ยล้ำเส้นใครล้ำเส้นผมผมก็ต้องเป็นคนที่ ไฟท์ทนายพัฒน์เห็นนะผมเป็นคนที่แบบเป็นคนไฟท์ผมเป็นคนไฟท์จริงๆเลยอ่ะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไปล้ำเส้นใครก่อน
ครับ
อืม
ผมก็ดูอยู่ว่าเออบางทีเขาก็ผมถามว่าทำไมไม่มาออกรายการดังหรือว่ารายการไหนก็ได้
อืมอืม
พื้นที่กลางไม่มาเขาก็เขาก็ไม่สะดวกเขาแบบชอบแบบนี้มากกว่าเขาบอก
อืม
ก็เลยผมก็เลยมองว่ามันจะหาพื้นที่ไงให้การมีการเจรจากันให้มันให้มันจบที่จริงมันต้องฟังกันและกันนะเนาะมันไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกไม่มีใครถูกหรือว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็ต้องมีเออมีผิดบ้างแต่อาจจะใครผิดมากผิดน้อยมันทำไมมันคุยกันไม่ได้เลยจะเอากันถึงติดคุกติดตารางกันเลย
อืม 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 นั่นน่ะสิคือ
ไม่ยอมเลยต่างคนต่างไม่ยอม
คือตอนนี้มันมันอาจจะเป็นช่วงแบบคู่กุ่นกันอยู่อาจจะยังคุยกันลำบาก แต่ผมผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งได้ไหมเรื่องของ
ครับ
อาจารย์ออสกับพี่หนุ่มอะ
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนกลางคนหนึ่งที่ช่วยเคลียร์ปัญหาเขาสองคนดีกันนะผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดหรอกเพราะว่าเขาเขาก็มีคุยกันหลายแมตช์ผมก็เป็นตัวเชื่อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมถามว่าพอมีเวลาได้มาคุยกันแล้วก็มีคนกลางที่ดีในการพูดคุยอ่ะมันก็ดีนะแต่คนแต่อย่างอาจารย์ออสเขาเป็นคนหนึ่งที่ผมก็ผมผมอาจได้คุยกับเขาน้อยนะแต่ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ รับฟังคนอื่น แล้วอาจารย์ออสเนี่ยเป็นคนที่ไม่เล่นมั่ว ไม่เล่นมั่วคืออะไรถึงเขาจะมีปัญหากับพี่หนุ่ม แต่ถ้าใครไม่ไปแตะเขาเขาก็จะไม่แตะเขาจะไม่ล้ำเส้นใคร
ครับ
อ่าแต่อย่างอย่างของผมเนี่ยคืออาจารย์ออสไม่เคยมาแซะผมไม่เคยมากระแนะกระแหนผมถึงถึงผมก็เป็นคนหนึ่งที่สนิทกับพี่หนุ่มนะ ไม่เคยมากระแนะกระแหนผมไม่มาแซะผมเห็นผมไปสนิทกับพี่หนุ่มหรือผมไปช่วยพี่หนุ่มทำเคสหรือพี่หนุ่มมาทำเคสกับผมไม่เขาจะไม่ไม่แตะไม่ล้ำเส้นผมเลยทั้งที่เขาทะเลาะกันอยู่ ผมก็เลยคิดว่าอ้าวอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นคนใช้ได้ นะเวลามีปัญหาเดือดร้อนผมก็พร้อมที่จะเคลียร์คุยให้เขาทั้งสองคนดีกัน นะผมมันโอเคมันมันมันเป็นมันโอเคเป็นคนมีเหตุผลแต่ถ้าอย่าง มีคนแบบอย่างพวกคนพาลคนเกเรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเห็นไอ้นี่สมมติผมเห็นทนายพัฒน์ไปสนิทกับไอ้คนอีกคนนึงผมต้องมาเล่นทนายพัฒน์ผมผมเป็นคนไม่ทำไม่ออกใช่ไหมผมจะไม่ทำเพราะผมรู้สึกว่ามันใครก็จะไปคบกันก็เรื่องของเขาอะนะเราถ้าสมมติเขาไปคบคนที่เรารู้สึกว่าเขาอันตรายเราแค่ระวังตัวเขาแต่เราไม่ออกมาแล้วมาซัดทนายพัฒน์อย่างนั้นไม่ใช่
อืม ครับ
นะอย่างนั้นนะประมาณนั้น
แต่โดยส่วนตัวผมอะผมคุยได้กับทุกคนไม่มีปัญหาคุยได้หมดนะ
อืมอืม
แล้วอย่างเช่นอาจารย์อ้อมผมก็รู้จักพี่หนุ่มผมก็รู้จักรู้จักทั้งคู่เลยแต่ว่าก็ก็ไม่เคยเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องไหนที่มันเป็นสังคมโดยรวมก็คือเรื่องสังคมแต่จะให้เออคนนี้เขาหรือว่าคนนั้นเขาเกลียดกับคนนี้เห็นเห็นอย่างคนนั้นเกลียดกับคนนี้ผมเออมันเรื่องส่วนตัวเขาอะเราไม่เกี่ยว
อืมอืม อืม อืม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 ใช่ใช่
แล้วผมอาจจะเด็กด้วยแหละแต่ผมไม่อยากยุ่งกับใครอันไหนที่มันช่วยสังคมได้อะอันอย่างเคสที่พี่โยนมาผมก็ทำให้ให้ถูกไหมก็ส่งมาได้ก็ก็ทำให้หรือว่าในเรื่องที่ของผมมีบางทีแสงไม่ถึงก็ส่งให้พี่ไปจัดการต่อให้ช่วยกันมันผมมองว่าแบบนี้มันคือส่วนที่รวมมากกว่าแต่ส่วนเรื่องส่วนตัวเราไม่ทราบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ช่วยกันอืม อืมอืม
ก็แล้วแต่เลยชีวิตใครชีวิตมันถูกไหมส่วนตัวเราไม่ยุ่งแต่เออในส่วนรวมช่วยกันดันกันอะไรเนี้ยผมเห็นด้วย
ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ใช่ ผมผมเป็นคนที่เต็มที่นะผมเป็นคนที่แบบฟรีสไตล์ผมเป็นคนไม่สกัดขาใครเลยแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ทุกคนผมทำงานได้ทุกคนก็เจอทนายพัฒน์หลายเคสแล้วเหมือนกันก็เต็มที่เลยเราก็ช่วยกันไม่เคยแบบไอ้นี่เลย นะก็ ก็เป็นห่วงแล้วกันก็ผมไม่ได้ไปแซะนะก็ วันนี้เป็นห่วงเรื่องนึงก็ เขาต้อง ลดวอลลุ่มตัวเองถ้าผมแบบในฐานะที่ผมเป็นคนที่แนะนำผ่านผ่านคนมาเยอะก็แล้วกัน นะเขาต้องอาจจะต้องลดวอลลุ่มตัวเองแล้วก็ เอ่อเขาต้องประเมินตัวเองอะเขาต้องประเมินตัวเองการที่เขาจะลบกับใครเขาอาจจะต้องประเมินตัวเองแล้วก็
ครับ
ตัวเขาเองต้องผมว่าต้องมีมิตรดีกว่าศัตรูนะผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยมีมิตรดีกว่าศัตรูอย่าแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะการที่เรามีมีศัตรูเยอะๆตัวเราก็จะเป็นคนที่ไม่ไม่มีความสุขเสียเอง
ครับ ครับ
นะแต่ผมก็อ้าวผมเชื่อว่าเขาอาจจะมีมิตรแหละแต่ผมอาจจะไม่เห็นแต่ก็ก็อยากให้เขาท่องคตินี้มีมิตรดีกว่ามีศัตรู นะ
อืมแต่ผมฝากให้เพราะว่าผมก็ได้คุยกับเขาได้คุยได้
อ่าอ่า
คุยได้กับทุกคน
คือคือผมผมไม่ได้แบบโวยวายนะต้องแบบเจอหน้าแล้วแบบไอ้นู่นไอ้นี่นะคือผมเป็นผู้ใหญ่พออ่ะ นะผมเป็นผู้ใหญ่แล้วก็
อืม
เออ ผมเชื่อว่าคนเราทำอะไรได้อย่างนั้นนะ อืมแล้วแล้วก็ต้องเขาต้องประเมินตัวเองอะว่า
อืม
ว่าผมเป็นคู่ชกเขาจริงๆเหรอ เขาต้องประเมินตัวเองอะว่าผมผมเป็นคู่ชกเขาจริงๆเขาต้องประเมินตัวเองให้ให้ดี นะ
ที่บางทีก็ไม่ควรจะ
นะ
คนเราอ่ะเวลาเออมีปัญหาใครก็มีปัญหาคนนั้นอย่าไป
อืม
ลามคนนั้นคนนี้เอาคนนั้นคนนี้เข้ามามันจะ
ได้ซึ่งซึ่งซึ่งผมไม่ตอนล้มเนี่ยผมไม่เคยไปอัดเลยนะ
ครับ
เออซึ่งผมก็ทำได้นะแต่ผมไม่ทำนะ
อืม
เราก็ต้องถามตัวตัวเขาเองว่าเขาประเมินตัวเองคิดว่าเขาเป็นคู่ชกผมจริงๆเหรอ
ครับ
แค่นั้นน่ะแค่นั้นเลยแค่เขาเขาถามใจตัวเองอะนะ
อืม
อืม
มาฝาก สู้ๆไปไหนครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้ว ยังไงเป็นกำลังใจให
พี่พักผ่อน้ด้วยนะ
ทนายพัฒน์ตลอดนะ
ขอบคุณมากเลยพี่
ก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ช่วยคนได้ดีเยี่ยมนะผมผมชื่นชมมากชื่นชมมาก
เราจะจะพยายามฮะจะพยายามจะไม่พยายามไม่ผ่านผ่านผ่านไปแทรก
ขอบคุณมากเลย <laughs> สู้สู้สู้ๆ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้จ้ะ จ้ะจ้าจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ะ อ่าโอเคเมื่อกี้ได้คุยกับทนายพัฒน์นะครับก็เป็นคนส่วนตัวผมนะก็เจอทำงานเขาโอเคเขาเป็นคนทำเคสคนอะไรเงี้ยก็ดูเคสเรื่องผัวผัวเมียเมียได้ได้ดีเลยนะเพราะว่า เอ่อเขาทางถนัดเขาทางถนัดเขา นะทางถนัดเขาแต่ผมก็เหมือนที่ผมบอกครับถ้าสมมุติเขาคุยกันอยู่แล้วผมสิ่งที่ผมอยากจะเตือนสติเขา ทุกคนแหละครับผมเตือนสติทุกคนเลยผมขอเตือนสติทุกคนเลยมีมิตรดีกว่ามีศัตรูแล้วก็คุณก็ต้องประเมินคู่ชกคุณด้วยนะครับว่าคุณจะชกโหคนนี้มึงดูคนด้วยนะครับแล้วก็ บางทีชกมาแล้วชกกลับก็ต้องระวังเขาร้องระวังจะร้องนะอะไรเงี้ยผมก็ไม่คือผมเป็นคนที่แบบ ส่วนตัวผมคนขี้ใจอ่อนนะแต่ถ้าใครที่แม่งตั้งป้อมรบกับผมผมเป็นคนลบไม่หยุดไง ผมเป็นคนแบบแล้วผมแบบมีทางลบเยอะอย่างเงี้ย นะเออ จริงๆผมเมื่อกี้ผมก็ด่าแล้วนะแต่ผมผมเฉยเฉยนะผมเฉยเฉยนะครับ นะ ผมเป็นคนให้เกียรติคนผมคนให้เกียรติคน นะครับ นะ อ่าทุกคนกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ นะ นะ กดติดตามไว้นะครับเมื่อกี้เป็นไงการที่ผมคุยโอเคไหมผมดู ผมคุยมีตรงไหนที่ผมพูดไม่ถูกไหมหรือผมพูดไม่ดีไหมทุกคน เมื่อกี้ว่าไงนะครับผมพูดถูกผมพูดไม่ดีไหม หืม ดีไหม นะครับโอเคโอเค นะพูดพูดดีชัดเจนนะโอเคนั่นแหละนะผมไม่รู้จะโวยวายทำไมนะไม่มีประโยชน์ นะครับนะลบลบมันก็ สู้กันด้วยความสามารถอยู่แล้วนะครับเขาก็ไม่ได้สู้กันด้วยฝีปากโวยวายหรอกนะมันก็อยู่ที่ความสามารถ นะครับ นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมจะลงไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะทุกคนนี่หนึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวงั้นทุกคนกดติดตามไว้ก็แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ ติดตามขอบคุณที่รับชมวันนี้ผมไปกฐินมานะครับนะบางคนบอกโอ้ยพี่การพูดถึงคนนั้นคนนี้เยอะพูดถึงคนนี้คนนั้นได้ทำบุญบ้างหรือเปล่าถามวันนี้ก็ไปกฐินมานะครับไปที่เชียงใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวมีกฐินอีกหลายที่เลยแล้วก็ตอนนี้มีสร้างโรงเรียนอยู่ที่อ่า อ่าเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับหนึ่งโรงเรียน นะครับนะมีมีสร้างเรียนอยู่นะครับ อ่า โอเคนะครับ นะทุกคนมีสร้างสร้างโรงเรียนอยู่ตอนนี้ก็เคลียร์ดินออกไปเยอะแล้วนะ เคลียร์ดินออกไปเยอะแล้วสร้างโรงเรียนโรงเรียนมันหายไปหมดเลยทั้งหลังเลย โดนน้ำป่าพัดไปครับแล้วก็เครื่องถ่ายเอกสารเครื่องเดียวของหมู่บ้านก็อยู่ในโรงเรียน <laughs> หายห้องห้องน้ำหายหมดเลยก็ไปสร้างให้ใหม่ครับก็ตอนนี้ได้เงินจาก เอฟ ซี ที่รักผมทุกคนแล้วก็เพื่อนๆมาอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่แต่ก็น่าจะไม่พอครับก็น่าจะประมาณ ใช้งบประมาณสองล้านกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆอีกทีขาดเหลืออะไรเดี๋ยวว่ากัน นะครับเดี๋ยวใกล้ๆเลยเดี๋ยวว่ากันนะเออก็พยายามทำเต็มที่แหละครับผมแต่แค่ไม่ได้โพสต์ ลงลงเพจนั้นแหละก็ทำเยอะครับช่วย เยอะมากเลยล่าสุดนี้ที่ไปช่วย น้องกับแม่ที่นอนข้างถนนตอนนี้เขาก็มีที่อยู่แล้วนะแล้วก็บอกให้มาเบิกค่าห้องค่าชุดนักเรียนอะไรก็มาเอาที่ผมให้หมดนะผมมีเงินกองกลางของเพื่อนอยู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจัดการให้ นะครับ เอ่อสร้างอ๋อไม่ไม่ไม่ ขวางทางน้ำไม่ขวางครับอันเนี้ย เขามีคนมาออกแบบ ออกแบบผังให้ก็จะมีช่องให้น้ำมาผ่านแต่อย่างนี้ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้คือทางของ โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเขาอยู่บนดอยใช่ไหม ห้วยหินลาดในเนี่ยเขาก็จะมีทางน้ำมาผ่าน แต่เวลาดินสไลด์ดินถล่มเนี่ยโหยทุกคนมันมันมาดินถล่มแม่งมาอย่างกับแม่น้ำไอ้ทางที่แบบเป็นทางน้ำผ่านมันก็เหมือนแบบเป็นคลองเล็กๆอ่ะคลองประมาณ ห้าหกเมตรอย่างเงี้ยประมาณห้าเมตรได้มั้งเออมันกว้างๆมันห้าหกเมตรอะแต่เวลาเอาดินมันลงมาทีมลงมาประมาณแบบกว้างหน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรอะดินถล่มมันลงมาแบบมันเยอะมากเลยมันใหญ่เกินร่องน้ำไปแล้วไง นะก็ ก็โอเคแหละก็สร้างใหม่ไม่เป็นไรนะผ่านไปแล้วก็ก็คิดว่า น้องเขาก็น่าจะได้มีโรงเรียนใหม่เร็วๆนี้ระหว่างนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะ น้องก็เหมือนมาเรียนอยู่ในห้องเรียนแบบน็อกดาวน์อ่ะก็ซื้อมาใช้ชั่วคราวก่อนก็ให้เด็กได้เรียนก่อนนะครับโอ้ยทำไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อย นะคุยกับน้องแชมป์แชมป์ไหนอ่ะคุยกับแชมป์ไหน อะไรนะอยากจัดผ้าป่าโรงเรียนค่ะ ลองส่งมาสิ อันไหนผมช่วยได้ผมทำ นะ มีคนบอกเมื่อกี้พิมพ์ผมชอบคอมเมนต์นี้นะมีคนบอกผมสร้างภาพเก่ง จริงๆก็มาสร้างแบบผมก็ดีนะ ถ้าคนบอกว่าผมสร้างภาพเก่งเนี่ยให้ผมคุณมาสร้างแบบผมก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ผมพูดด้วยความ วันเนี้ยผมสร้างอ่ะ คุณสร้างหรือยัง ผมสร้างแล้วคุณได้สร้างหรือยัง คุณได้ทำหรือยังใช่ไหมครับ เอ่อวันนี้คนพูดอ่ะมันเยอะนะคนทำอ่ะผมเชื่อว่ามีมีน้อยกว่าคนพูดแหละ นะครับคุณก็มาสร้างภาพ ก็ได้สร้างไปเถอะเด็กมันได้ประโยชน์สร้างโรงเรียนให้เด็กมันมาช่วยกันสร้างก็ได้ นะ เออเป็นโรงเรียนจอมพลังวิทยา ดีไหม เออแล้วงี้ครับ คนเงินที่ทุกคนโอนเข้ามานะครับผมจะบอกด้วยความชัดเจนทุกคนโอนเข้าไปที่ อ่าบัญ เขาเรียกว่าอะไรนะโอนเข้าไปที่บัญชีของโรงเรียนนะไม่ได้โอนมาที่ผม นะครับให้โอนไปที่บัญชีของโรงเรียน นะครับนะมั่นใจได้เพราะว่า อ่าผมเนี่ย ไม่ได้รับเงินอยู่แล้วนะครับให้โรงเรียนไปได้เลยนะครับ นะ เอ่อจะล่วงอีกไหม เขาอะไรนะ ทนายเชื่อมหมัดจะโดนอีกไหม ก็ ตอบยาก ผมตอบยากก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมเขาอะนะแต่ผม แต่ส่วนตัวนะเอาเรื่องนึงนะผมรู้สึกว่า วันสองวันนี้เขาก็ เรื่องนึงเขาก็ปรับเรื่องนึงนะคือเขาไม่พูดถึงผมเลยนะ เขาก็ไม่พูดถึงผมในในโซเชียลเลยนะ นะก็ไม่พูด นะก็น่าจะเริ่มปรับพฤติกรรมแล้วมั้งผมว่า นะน่าจะเริ่มปรับพฤติกรรมแต่ก็ต้องระวังเรื่องการไปพาดพิงศาสนา นะอันนี้ผมเป็นเป็นห่วงเรื่องนี้ทุกคนเลย มันจะอาจจะสร้างผลที่ตามมาแบบ แบบ รับไม่ไหวอะรับไม่ไหวอะนะเดี๋ยวมันจะรับไม่ไหวนะครับ นะ เอาให้โพสโรงเรียนอีกรอบเหรอโอ้ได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 ้ นะ เอ่อ ได้เรื่องพี่เฟียสหรือยังเรื่อง มีคนประสานมาเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมให้ทีมงานโทรกลับไปเพราะว่า หลายวันนี้แน่นมากเลยครับเคสเนี่ยทำไม่ทันเลยแล้วก็ ไม่ได้นอนอ่ะทุกคนผมนอนวันหนึ่งประมาณ ชั่วโมงวันนี้นอนชั่วโมงเดียวเองนะ เหนื่อยมากเลย <laughs> แต่ไหวครับไหวไหวผมไม่อยากวนเหนื่อยเดี๋ยวมันดูเป็นพลังลบไม่ไม่ไหวเออเราต้องไหว นะเราไหวไหวอยู่นะครับ ขอคลิปสิงโตอีกรอบเออวะเวลาเราเหนื่อยเราฟังคลิปสิงโตก็ได้วะไปไหนแล้ววะโทรศัพท์ เออ นี่คุณเต๋อน่ารักมากนะคุณเต๋อนี่เหมือนช่วยผมดูอ้าวแบตหมดโถเอ้ยเครื่องนี้แบตหมดอะดิเดี๋ยวดูก่อนนี้มีอยู่ว่าในเครื่องเนี้ย ฮะ อะไรนะ ต้องพักผ่อนบ้างใช่ใช่ผมว่าวันนี้ต้องพักผ่อนบ้างเพราะว่า เออ ไม่ค่อยได้นอนเลย <laughs> ไม่ค่อยได้นอน นะ เอ้ามันไม่ไอ้นี่อ่ะ มีไหมเนี่ย ฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
คดีที่เขาบอกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่มันแบตหมดอ่ะมันอยู่อีกเครื่องนึงอ่ะทุกคนไอสิงโตอ่ะโถเอ้ย โถเอ้ยมันไอไม่อยู่อ่ะงั้นเดี๋ยว ทุกคนจำได้แล้วมั้ง นะ อ่ะทุกคนก็กดติดตามไว้นะกดติดตามไว้นะเดี๋ยวลงไปกินข้าว